14 กุมภา วันวาเลนไทน์ คนอื่นเขาโพสต์บอกรักเมีย บอกรักแฟน เซอร์ไพรส์ดอกไม้ เซอร์ไพรส์นู่น เซอร์ไพรส์นี่ ผัวเราเหรอ ไม่มีหรอก เว้าประชดกู ควย ให้กูเซอร์ไพรส์หยังมึงสาว ให้กูเอาเงินไสมาเซอร์ไพรส์ เงินขายของได้ในติ๊กต็อกก็โอนเข้าบัญชีเจ้าของ ผูกใส่บัญชีเจ้าของ เงินอันร้านเหล้าก็โอนเข้าบัญชีเจ้าของจนเบิด เงินงานรีวงรีวิว ส่งแต่หมายเลขบัญชีเจ้าของไป ติดบัญชีไว้ให้กูเทื่อละ 2-3 พัน เอาไว้แต่พอยามกูขับรถจอดไฟแดงแล้วได้ซื้อนมเปรี้ยวเท่านั้น พอแต่ได้โอนค่านมเปรี้ยว อยากเฮ็ดบุญกระทงกฐินนำเพิ่นก็ยืมเงินหมู่เอา ใส่เทื่อละ 40 เทื่อละ 100 บ่ได้สิให้กูเซอร์ไพรส์หยังอยู่ เซ็งว่ะ หมายเลขบัญชีกูบ่ได้ดอก เวลาส่งไปหั่น ต้องเป็นหมายเลขบัญชีเพิ่น รหัสเฟซบงเฟซบุ๊กกูมีเบิดแหละ เข้าได้เบิดซุอัน กูสิแชทคุยกับไผเพื่อสิเซอร์ไพรส์เมีย มันบ่ได้ มันแชทคุยบ่ได้ คุยกับใครอะ คุยกับใครอะ เห็นกูแชทแงกๆๆๆ ใน เข้าโลด เข้าโลด เข้าแชทกูโลด ปุ๊บปั๊บ ไลน์คือกัน บ่แม่นแชทอันเดียวกัน เสียกูยังไม่เซอร์ไพรส์ล่ะสาว หึ ยามกูให้กูก็ให้ ให้ บ่ต้องท่าโอกาสนั่นโอกาสนี่ดอก กูให้ซุโอกาส กูบ่อยากเซอร์ไพรส์ไง อยากได้กูจูงมือมึงย่างเข้าไปซื้อเลย มึงอยากได้หยัง กูจูงมือมึงย่างเข้าไปเลย มึงเลือกเอาเลย บ่ต้องเซอร์ไพรส์ดอก มันยุ่งมันยาก ขี้คร้านลี้เว้า ขี้คร้านลักเว้า สั่งนั่นให้แน่ สั่งนี่ให้แน่ เดี๋ยวสิเซอร์ไพรส์เมีย บ่ต้อง อยากได้หยังจูงมือกันเข้าไปซื้อโลดเนาะ เซ็งว่ะ